เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันเลยนะ เกี่ยวกับเกม Summoners War นะครับ จนแม้กระทั่งว่านะฮะมีมอนใหม่ทุกคนนะนะครับ ที่จะมานี่นะฮะไปดูกันว่ามอนใหม่หน้าตาเป็นไงบ้างเนาะนะครับ เรียกว่า นะสวยเลยนะนะฮะอันนี้จะเป็นข้อมูลนะครับ skill บางส่วนของ monster ใหม่เนี่ยเป็น ชื่อว่า Justice นะครับเนาะนี่นะก็จะมาให้เราเปิดกันนะครับ เห็นแบบนี้แน่นอนนะครับ น้องเป็นสาย support นะครับ ก็อันนี้จะเป็นส่วนของ skill ธาตุน้ำนะครับอ่ะธาตุน้ำห้าดาวนะครับ ก็ skill ที่หนึ่งนะครับ จะเป็นการโจมตีศัตรูนะครับ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดเกจนะครับ ลง ยี่สิบ แล้วก็ หากไม่สามารถนะครับลดเกจโจมตีได้ก็จะเพิ่มเกจโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ แทนวิอันนี้คือดีนะ อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ ถ้าอัพเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเพิ่มโอกาสไหมนะอาจจะเพิ่มเป็น เจ็ดสิบห้า หรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ ตัว skill มาอีกทีนึง แต่ว่าลดเกจยี่สิบ แต่ถ้าลดเขาไม่ได้ตัวเองเพิ่มสิบเอออันนี้ก็ผมว่าโอเคเลยนะ แล้วก็ เพิ่มเนี่ยนะครับจะเป็นการเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับพวกที่มีเกจโจมตีสูงสุดแทนอ่า ฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากให้ เพื่อนเราตัวที่สูงสุดได้ออกใช่ไหมเราก็เอาตัวนี้ออกก่อนแล้วก็ไปตีเอออาจจะไปตีตัวที่ติดวิวก็ได้ใช่ไหมมันลดไม่ได้ปุ๊บเพื่อนเราเล่นเกจนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็น skill ที่หนึ่งเนาะ skill ที่สองครับผม skill ที่สองเนี่ยเป็นการปลดเอฟเฟกต์ นะครับลดพลังของพวกทุกตัวนะครับหนึ่งอันเนาะอืมปลดน้อยไปนิดนึงนะปลดหนึ่งอันนะครับและเพิ่มเกจโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากนั้นฟื้นฟูให้กับพวกที่ปลดได้นะครับก็คือ จะฮิวเนาะนะครับให้กับพวกที่มีที่ปลดพลังเอฟเฟกต์แล้วนะลดพลังแล้วนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า skill นี้ ล้างแต่มันล้างให้หนึ่งอันเองอะทุกคนอืมถ้าเกิดมันโดน แต่ส่วนใหญ่ buff แดงมันโดนก็ไม่เยอะเนาะถ้าเกิดว่าไม่ใช่ตัวที่แบบแจก buff แต่ meta ตอนนี้ก็เยอะอยู่นะ <laughs> meta ตอนนี้ก็จะมีอะไรล่ะอินทาไฟมีกระเป๋าลมเนาะอี buff ค่อนข้างเยอะอยู่นะลบได้หนึ่งอันนะครับอ่าแล้วก็ skill ultimate นะครับปลดเอฟเฟกต์ทั้งหมดนะครับทุกอันบนตัวของเป้าหมายโอ้อันนี้คือแจ่มเลยนะครับแล้วก็เพิ่มเกจยี่สิบ นะต่อเอฟเฟกต์นะครับลดพลังหนึ่งอันนะที่ปลดออกนะครับก็คือ มันปลด ทั้งหมดเลยนะสมมุติเราติดสี่ buff ใช่ไหม ก็เพิ่มยี่สิบอะครับต่อเอฟเฟกต์หนึ่งอันที่ปลดออกไปสมมุติว่าติดสี่ buff เต็มมาแปดสิบเลยนะทุกคนนะเออนะฮะจากนั้นก็จะ reset cooldown ของเป้าหมายนะครับอืม จะไม่มีผลเอ่อแล้วก็ skill นะครับนี่เนาะนะฮะ จะไม่มีผลกระทบต่อจากการที่เพิ่มหรือลด cooldown อ่ะแสดงว่า skill ของน้องเนี่ยนะครับจะไม่สามารถโดนรีได้นั่นเองอืม ถือว่าเป็นตัว support แบบจ๋าเลยนะ หน้าที่คือแบบ support สุดๆเลย เอามาล้างเอฟเฟกต์เพิ่มเกจล้างเอฟเฟกต์เพิ่มเกจนะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆธาตุน้ำ เห็นแล้วแบบชอบกันไหมสำหรับจัสติสเนาะก็ น่าจะมาเป็น ตัวเล่นทีมรับได้นะ หรือเป็นทีมไฮบริดก็ได้นะครับ ที่แบบว่า เอ่อเอามาแก้ ซี ซี เนาะเพราะว่า ปกติแล้วเนี่ยตัวแก้ ซี ซี เราก็จะมีพู่กันน้ำใช่ไหมเวลาที่ โดนลบ buff ถอยเกจก็จะเร่งเกจขึ้นมาเนาะนะครับถ้าโดน stun ก็จะล้างให้แล้วก็เร่งเกจขึ้นมา อันนี้ก็เอามาปลดนะนะฮะแล้วก็ skill ultimate เนี่ยนะครับจะไม่โดนผลกระทบ ที่เพิ่มนะครับ หรือเพิ่มเวลา cooldown แสดงว่ามันไม่โดนรี skill นั่นแหละนะครับนะจะคล้ายๆกับมังกรมังกรลมเนาะที่มันไม่โดนรี skill นะครับผม อืม เป็นไงบ้างเพื่อนสาย support ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าต้องเปิดนะเออนะฮะต้องเปิด meta ตอนนี้ อาร์ ที เอ เป็นไงบ้างปะเดี๋ยวพาไปดูสักนิดหนึ่งแล้วกันผมเองก็เพิ่งขึ้น กดไปห้าปีเพิ่งขึ้นมาหนึ่งมิลนะครับเหลือเก้าวัน อีกเก้าวันก็ประมาณอีกร้อยสามสิบแต้มนะสามมิลนะโอ้โห ร้อยสามสิบแต้มเนี่ยถ้าดวงดีๆเนี่ยวันหนึ่งก็ขึ้นได้นะแต่ถ้าดวงไม่ดีก็ แล้วช่วงนี้มันช่วงท้ายแล้วไงมันเหลือเก้าวันเนาะนะครับใครที่ยังตีไม่ ใครที่ยังตีไม่ save ก็ขอให้ save ไวๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูไหมนี่นะฮะ พวก combo ต่างๆนะครับนี่ก็จะมี ผู้น้ำนะก็ยังเล่นได้อยู่นะเป็นตัวแก้ที่ดีนะฮะ เนื้อ combo meta ตอนนี้ก็เดี๋ยวนะฮะ ลิงน้ำก็ยังเป็น meta อยู่ นะครับ ไปดูอินทาไฟหน่อยปะ เดี๋ยวไว้จะมารีวิวอินทาไฟให้นะหลายคนถามกันว่าพี่มันตี ทำไมมันตีแรงจังนะนะฮะตัวมันเรียกว่า มันตีหลายมันตีหลายฮิตอะมันตีสี่ฮิตแล้วเราใส่พวก additional มันก็แรงแล้วนะฮะสำหรับใน อาร์ ที เอ นี่ฮะโอ้โหแล้วโอลิเวอร์โอลิเวอร์โคตรไว เราไม่จำเป็นต้องเปิดก่อนเลยนะเราเปิดทีหลังก็ได้นะ ดูดิ นี่ยังฝั่งตรงข้ามอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าเกิดเราได้จัสติสมาเรามาแก้ได้เลยนะ ในส่วนของอาจจะเอาแทน อาจจะมาแทนผีน้ำได้เลยนะนะครับมันล้างได้ด้วยอ่ะเอออันนี้ค่อนข้างดูดีอยู่ หรือมาแทนองค์เมียวน้ำก็ได้ มาแล้วมาแล้วผีมืดมาแล้วฮะโอ้แต่ว่า แสดงว่าอีกฝั่งนี้ค่อนข้างแน่นอยู่เหมือนกันนะ ขนาดโดนผีมืดไปยังทนไหวฮะ มาแล้วมาแล้ว skill จะมาอีกแล้วโอ้โหติด extra turn ขึ้นมา อินทาไฟอ่ะ เรียบร้อยครับผมอืมนี่ไง อินทาไฟกระเป๋าลมริวน้ำนะช่วงนี้นะครับใครที่อยากจะไปลองเล่น <coughs> ก็ไปลองกันได้นะนะ skill ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะ combo เนาะเนี่ยนี่อินทาไฟ อ่ะเดี๋ยวพาไปดูอินทาไฟสักหลังหนึ่งแล้วกันแต่ว่ามันมีคิงมืดไงพอมีคิงมืดมามันก็น่าเล่นนะนะครับ เรียกว่าเป็นตัว ที่ดีตัวหนึ่งเลยนะคิงมืดนะครับ passive เยอะเนาะแบนโดนแบนอีฟิตไฟไปนะ นี่ครับออกมาก่อนเลยหุบไปก่อนนะ ลบไหมลบสินะครับมาได้เกตก็ไม่เป็นไร ลงล่างมาแล้วครับ โอ้โหเพื่อนดูดิมีแฮงค์แบนดิ้งนะตัวมันตี <coughs> ตัวมันตีหลายฮิตเนาะ เจ็บเลยฮะโดนอย่างนี้เข้าไปโอ้โหมาโดนกดเกตอีก เวลาเล่นเองทำไมจะได้แบบนี้บ้างไงทุกคน บึ้มเข้าไปทีหนึ่งนะฮะ อุ้ยเขาเล่นดีนะเขาเก็บกระเป๋าลมก่อนแหละเอากระเป๋าลมไปเก็บแล้วก็ไม่ใช่กระเป๋าลมอะไรนะ โนบาระลมอ่ะนะฮะเอาโนบาระลมไปเก็บแล้วก็ แจกบัฟแดงได้รัวๆนะโนบาระลมนี่กะเอามาแก้นะสรุปว่า โดนผู้กันหุบเข้าไปออกมาทีหนึ่งเพื่อนจะหมดแล้วนะ ยุยุมานะครับ อันนี้หุบมามั้งเปลี่ยนใจเป็นเป็นหุบมามั้ง เดี๋ยวม้ามันวนนะ เนี่ยถ้าเกิดมีจัดตินเนาะเราก็เอาสามารถหยิบมาแก้ทีม แบบของฝั่งตรงข้ามได้นะที่เป็นนินทาไฟนะผมว่าน่าจะได้แหละเออนะฮะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ดีแหละอย่างน้อยๆมาล้างช่วยทีมได้นะครับใครที่จะเล่น ทีมรับรอสวนนะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่าเข้ามาเมื่อไหร่นะครับแล้วมีตัวท่านอื่นๆมีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนถ้าเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ฝากกันคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง BLUECHANEL ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม